ก้าวไกลนะครับควรจะได้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร
ใครมีความเหมาะสมก็ว่ากันไป
สามเณรกับพระบวชใหม่จะมาเป็นเจ้าอาวาสมันไม่เหมาะสมเท่าไหร่
เราจำเป็นที่จะต้องมีตำแหน่งของประธานสภา
เราไม่มีการต่อรองตำแหน่งแต่อย่างใดนะครับ
แกนนำของพรรคก้าวไกลคงต้องพูดคุยกับ แกนนำของพรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่มาจากพรรคกอไก่แล้วก็ อะไรอะไรก็เอาตัวพรรคกอไก่
หลายวันมานี้ตำแหน่งประธานสภากำลังเป็นที่ร้อนแรงโดยเฉพาะฝั่งของพรรคเพื่อไทยที่สสหลายคนออกมายืนหยัดต้องเป็นของพรรคเพื่อไทยเท่านั้น วันนี้เราจะมาดูความเห็นของฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆกันบ้างพวกเขาจะรู้สึกอย่างไรเมื่อแกนนำอันดับหนึ่งและอันดับสองต่างแย่งชิงเก้าอี้กัน เริ่มต้นจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเชื่อว่าสุดท้ายแล้วจะตกลงกันได้แต่ต้องรักษาคำพูดไม่งั้นเผด็จการจะฟื้นคืนชีพได้อีก
แต่สุดท้ายผม คิดว่าทั้งสองพรรคก็ตกลงกันได้แล้วนะครับว่า ใครจะเป็นประธานสภานะครับส่วนนายกรัฐมนตรีไม่มีใครไปคัดค้านคุณพิธาหรอกนะครับมีแต่ตรงนี้เมื่อตกลงกันได้ด้วยแล้วนะฮะก็ควร จะรักษาคำพูด นะครับ เราจะทำงานให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะวันนี้เราจะพูดอย่างนี้พรุ่งนี้เราพูดจะพูดอย่างนั้นมันไม่มันไม่ดีหรอกนะครับ มันต้องรักษาคำพูดนะครับไม่งั้นการที่จะไปสู่เป้าหมายเนี่ยมัน มันลำบากนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้ เผด็จการกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกนะจะเอาอย่างนั้นเหรอนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยนะก็อยากจะฝาก บรรดาลูกพรรคทั้งหลายที่แสดงความคิดเห็น
ด้านนายวสวัสดิ์ พวงพรศรีหัวหน้าพรรคเพื่อไทยรวมพลังมองว่าพรรคการเมืองอันดับหนึ่งควรได้ประธานสภาไปเพราะเคยมีการใช้หลักเกณฑ์นี้มาแล้วและแกนนำบางส่วนของพรรคเพื่อไทยก็เห็นตรงตามนี้แต่ถึงอย่างไรก็ตามขอให้ทั้งสองพรรคได้พูดคุยกันและเสนอรายชื่อมาพร้อมที่จะสนับสนุนทุกรายชื่อขอเป็นเพียงฝ่ายประชาธิปไตยและก็ขอให้การจัดตั้งรัฐบาลเสร็จสิ้นโดยเร็วเพราะประชาชนไม่อยากรู้ว่าใครจะได้เป็นประธานสภาแต่เขาอยากรู้ว่านายกรัฐมนตรีจะชื่อพิธาหรือไม่ นายปิติพงษ์เต็มเจริญหัวหน้าพรรคเป็นธรรมอยากให้ทั้งสองพรรคเร่งหาข้อยุติประชาชนให้ความสนใจและจะเปิดประชุมสภาแล้วซึ่งก็ยืนยันว่าจะโหวตบุคคลจากฝ่ายประชาธิปไตยอย่างแน่นอน ส่วนอีกความคิดเห็นนายชวลิตขจรพงศ์กิรติหัวหน้าพรรคพลังสังคมใหม่มองว่าถ้าจะให้ความเป็นธรรมพรรคเพื่อไทยควรได้ตำแหน่งประธานสภาเพราะพรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้วแต่ทั้งสองฝ่ายควรที่จะเร่งเจรจาหากปล่อยให้มีการฟรีโหวตมองว่าการจัดตั้งรัฐบาลก็คงมีความแตกแยกเพราะแค่ตำแหน่งของประธานสภายังตกลงกันไม่ได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะตกลงกันได้หรือ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยรวมพลังบอกว่าต้องเป็นกลางทางการเมืองไม่เอ็นเอียงรับผิดชอบต่อหน้าที่ได้ดีส่วนความอาวุโสไม่ใช่ประเด็นหลักเท่าไหร่บารมีมีทีหลังก็ได้ไม่มีใครเกิดมามีบารมีเลยต้องให้โอกาสสร้างไม่ควรไปตัดโอกาสเขา เช่นเดียวกันกับหัวหน้าพรรคเป็นธรรมบอกว่าต้องมีความเป็นกลางเป็นผู้ที่ประสานงานกับทุกพรรคการเมืองได้คุมที่ประชุมอยู่และก็เป็นที่ยอมรับของประชาชนส่วนเรื่องของความอาวุโสเมื่อได้ตำแหน่งแล้วทุกคนก็ควรที่จะให้เกียรติกันยอมรับในเสียงข้างมากว่าเลือกใครมาขณะที่ทางด้านหัวหน้าพรรคพลังสังคมใหม่มองแตกต่างเล็กน้อยควรเป็นคนที่มีอาวุโสหน่อยและพรรคเพื่อไทยก็มีบุคลากรที่มีความพร้อมมากกว่าหลายคนก็มีประสบการณ์ด้วย